คุณรู้หรือไม่ว่า การจามของมนุษย์เร็วกว่า ที่คุณคิด การจามหนึ่งครั้ง สามารถพ่นละอองน้ำมูกออกมาด้วยความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วพอๆกับรถซูเปอร์คาร์หรือแม้แต่รถไฟหัวกระสุน และละอองจามสามารถลอยไปได้ไกลถึง แปด เมตร เลยทีเดียว ลองจินตนาการดูสิ ถ้าคุณอยู่ในห้องเล็กๆ และมีคนจามโดยไม่ปิดปาก ละอองเล็กๆ เหล่านั้นอาจลอยอยู่ในอากาศได้นานหลายสิบนาที โดยเฉพาะในห้องที่ไม่มีอากาศถ่ายเท โอกาสรับเชื้อสูงขึ้นทันที ไม่แปลกเลยที่ จามจะกลายเป็นหนึ่งในวิธีการแพร่ไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักวิจัยยังพบว่า ไวรัสไข้หวัดใหญ่สามารถอยู่ในละอองจามได้นานกว่าที่เราคิด แค่การจามครั้งเดียว ก็สามารถทำให้คนทั้งห้องติดเชื้อได้ถ้าไม่ป้องกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม การปิดปากเวลาไอหรือจาม จึงสำคัญมาก การใช้ข้อพับแขนหรือหน้ากากคือวิธีที่ช่วยลดการกระจายละอองได้ดีที่สุด อย่าละเลยกับเรื่องเล็กๆ อย่างการจาม มันมีผลมากกว่าที่คิด เพียงแค่คุณจามด้วยมารยาท คุณก็ช่วยลดการแพร่เชื้อให้คนรอบข้างแล้ว จำไว้เสมอว่า สุขอนามัยที่ดี เริ่มต้นจากการรับผิดชอบเล็กๆ แบบนี้ และถ้าคุณรู้แล้ว อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณห่วงใยรู้ด้วยนะ กดติดตามไว้เลย แล้วคุณจะได้รู้เรื่องที่คนทั่วไป ไม่เคยสังเกต แบบนี้ทุกวัน